มาแล้วจ้า ข้าวเหนียว นำข้าวเหนียวไปล้างประมาณ สามถึงสี่ น้ำจ้า หรือใครจะล้างห้าหรือหกน้ำก็ได้ แล้วแต่สะดวก แต่ยายไหมล้างสามน้ำก็คิดว่าสะอาดดีแล้วจ้า อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ดอกอัญชัน ดอกอัญชันยายไหมได้แต่ไรมา เอ่อ พี่เอามาฝากจากพี่ที่อยู่เมืองกัสตาแลน เป็น ดอกอัญชันชนิดแห้ง ชนิดอบแห้งนะจ๊ะ แล้วยายไหมก็ไปล้างน้ำ ทำความสะอาด แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในจ้ะ เห็นไหม <laughs> ยายไหมจะบอกอันนึงอันโนให้ จะบอกเรื่อง เรื่องขี้ลืมจ้ะ เชื่อไหมยายไหมทำไปแล้วนะรอบนึงแบบเนี้ย ทำไปแล้วจ้ะ ใส่น้ำอะไรทุกอย่าง <laughs> แต่ยายไหมลืมไปเปิดไอ้อัดคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ตลกมากเลย นี่รอบสองจ้ะที่ทำ ขี้ลืมจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ใส่นี่น้ำใส่พอท่วมจ้ะ เห็นไหมสีมันเริ่มออก วาย สวยงามอารามตา แล้วก็คนจ้ะ เห็นไหมสีมันเริ่มออกแล้ว แช่ไว้สักหนึ่งคืนจ้ะ พริกกระเทียมกระชายลงตำ นี่คือใบบาซิลิก หอมหอมจ้า แทนใบแมงลัก ใส่หน่อไม้ลงไปจ้า น้ำย่านาง ไม่ต้องใส่เยอะจ้า เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแกงหน่อไม้ พริกกระเทียมกระชาย เกลือ เอาคือบ่ออก น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงนัว เอา <laughs> ช้อนทำไมไม่สวย ขอโทษทีจ้ะ มันด่างๆหน่อยนึง ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่เยอะเลี่ยน ไม่ใส่เลยไม่แซ่บ ใส่อีกก่อน กลัวไม่แซ่บ ผักใบซิลิก พูดผิด บาซิลิก หมกหน่อไม้ของเราก็ใกล้สุกแล้วจ้ะ เราก็เอา แป้งข้าวเหนียวกับน้ำย่านาง เทลงไปจ้ะ หน่อยนึงเพิ่มความเหนียวนุ่ม หมกหน่อไม้ก็กำลังเหนียวพอดีเลยจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า สีสวยงามจ้าพี่น้องจ๋า อืมพี่น้องจ๋า นุ่มนุ่มจ้า ดู อายออกท่วนๆเลยจ้า เห็นไหม มองไม่เห็นเนาะ โอ้ โอ้ย งวยลงแล้วจ้า งวยลงแล้ว เห็นไหม คือมันจะนุ่มนิ่ม นี่จะสามารถเอาไปทำเป็นข้าวเหนียวมูนได้เลยนะคะ เอากะทิราด อืม ป๊าดลองไปทำดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยายไหมไม่ได้โกหก ไม่ได้ขี้จุเบเบ้นะ เออเออหอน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  อืม น้ำหอมฝรั่งเศสเรียกพี่ อืม กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ นุ่มนุ่ม ที่นอนเรียกพี่ เว้ยบอกยังบุเว้ยอืม ไม่ติดมือจ้า เพราะยายไหมได้เอาแก้วแฮนไปแล้วเมื่อกี้ พระเจ้าไปกินข้าว ของกินน้องแซ่บ ตักลงไปเลย หอมเตะจมูกจ้า อาหารชนิดนี้เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมจ้ะพี่น้องจ้า แต่ถ้าเอามาเยอะไม่แน่จ้า นี่นี่ อุ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา พิเศษใส่ไข่เพิ่มลูกชิ้นด้วย ตามด้วยหอมแดง ของชอบกินแล้วสดชื่นจ้ะหอมแดง พญาขิงจ้ะพี่น้องจ้า ปอกเปลือกไม่หมดหรอกจ้ะยายไหมรีบ <laughs> แต่ยายไหมล้างสะอาดดีแล้วจ้ะ ถูอย่างดีเลย ทั้งถูทั้งเช็ด ถูดีกว่ากระจกที่ตลาดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ยายไหมชอบผักชีโรยหน้า <laughs> แอนไปรับประทานกันเลยดีกว่าจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ใช้เดี่ยวจ้าพี่น้องจ๋า สองพ่อลูกไปโรงเรียนแล้วจ้า รีบกินรีบไปก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะจ้าพี่น้อง ทำอาหารง่ายๆให้สองคนนั้นกิน <laughs> ทอดไก่จ้าส่วนยายไหมนี่ บานเพอเวอร์เลยจ้าดูขิง ดู พญาขิงแก่ชรามากจ้าพี่น้องจ๋า ขวมบึมซะละ เอาออกไม่หมดจ้ะเอเปลือกมันน่ะรีบ แต่ยังไหมถูดีแล้วจ้ะทั้งล่างต้องถูนี่นี่ พี่น้องจ๋าจับดูจ้ะนิ่มนิ่มดูสีไม่ได้ใส่สีนะคะเป็นดอกอัญชันจ้ะ ดอกอัญชันแบบอบแห้งนะจ้ะ พี่เขาเอามาให้จากเมืองไทยจ้ะพี่ที่อยู่แถวกัสแลนด์ ดู อืม นิ่มจ้า ไม่ติดมือนะคะอุ้ยติดอยู่ <laughs> ไม่ติดมือจ้าเห็นไหม จริงๆมันแบบว่า มันพรุ่งนี้เช้ามันก็นิ่มนะจ้ามันไม่แข็งนะ มาจ้ามากิน อืม หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นจ้ะ โอ้ย เขาคือคำใหญ่แท้ พญาขิง หมู มันต้องหมูสามชั้นจ้ะ มันถึงจะเข้ากัน ไว้คำเขาเงีย ไม่พูดมากนะคะ รีบกินรีบไปทำงาน เผ็ด ขอโทษทีจ้ะ จ้าเอ๋ ก่อนอื่น ขอขอบพระคุณเครื่องประดับแสนสวยจ้ะ ที่ปักผมดอกไม้ปักผมแล้วก็ ไอ้เข็มกัดติดเสื้อจ้ะ จากพี่นิ่มแล้วก็จากน้องปูเป้จ้ะ อุ้ยผักบังเอาออกก่อนหน้านี่ไหมอุ้ยค้ำเข่ากับบังเห็นไหมคะสวยไหม โอ้ยเหนียวตุยๆจ้ะใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะพี่น้องค่ะ หมู อืม ติดเอ็ดเปียกอยู่สมก็อยากอายเนาะ จักไผให้ติด เหนียวพอดีเลย โอ้ยข้ามเข่ากับเงี้ย นึกว่าวาซาบิพี่น้องเลย เผ็ดยิ่งกว่าวาซาบิจ้ะ แต่ยายไหมเป็นคนชอบชอบผักเฟื่อนๆขมๆชอบมากจ้ะ เอาอะไรใส่ปากก็อ้ารับอ้ารับจ้ะพี่น้องจ๋าปากยายไหมแปลกไหม <laughs> ไม่เคยปฏิเสธ อืม อืม โอ้ยมันเหนียวถึงเนาะฮะ สงสัยจะได้ไปเอาสมแล้วจ้ะพี่น้องคำเขาข่อยเงี้ย <laughs> ไปเอาสมกันนะจ๊ะมันมันเกาะติดกันนะจ๊ะ เขาโอ้ยมันเกาะติดกันมันเหนียวมันดึงไม่ขึ้นโทษนะคะพี่น้องคะ คำนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> รอส้อมก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งไปนะเนี่ยไม่โกรธนะ <laughs> มาแล้วจ้า ข้าวหอมแดงกินไปกินมาเหลือแค่อันเดียว เอามาน้อยจัง เห็นไหม ยางแก่เลย แล้วก็มีเส้นเส้นเยอะๆนะจ๊ะ เส้นใยน่ะมันแก่ ปกติยายไหมเป็นคนกินข้าวเร็วนะคะ รีบจ้ะ พยาธิร้องก๊อกๆอยู่จ้ะ ไม่รู้จะร้องทำไมกำลังกินอยู่ ร้องก๊อกๆหรือว่ามันโดนโดนขิงกับหอมใหญ่เข้าไป หอมแดงเข้าไปมันก็เลยร้อง <laughs> สงสัยเผ็ดมั้ง พยาธิร้องจริงๆจ้ะ ไม่ได้เอาแช่น้ำเกลือมันก็เลยดำ พริกจ้ะ เป็นลูกเลย ไม่มีอะไรจะพูดจ้ะ <laughs> พี่น้องดูเบื่อยังคะ อยู่เป็นเพื่อนยายไหมก่อนนะอย่าเพิ่งไป กลัวผีอยู่คนเดียว เอา อยู่ก่อน นี่ไหมยังไม่อิ่ม เผ็ดเลยบะเนี่ย ปาดปาดปาดเผ็ดยังเนาะ เผ็ดหอมแดงหรือว่าเผ็ดขิงหรือว่าเผ็ดพริก เอาไปทำดูจ้า อร่อยจริงๆไม่หวงสูตรจ้า เพราะว่ายายไหมก็ไปดูคนอื่นมาเหมือนกัน <laughs> ไม่หวงหรอก สูตรไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายจ้า ไปเปิดดูในเน็ตเอา ไม่ใช่หรอกจ้า สูตรขี้เดาของยายไหมนี่แหละ มีปิด <laughs> อายอ้าปาก สงสัยอายุเก้าสิบปีแล้ว แก่มากเลยจ้ะ แต่กินแล้วชื่นใจนะ เชื่อไหม ยายไหมกิน หอมแดง ขิง หน้าหนาวไม่เคยเป็นหวัดเลยจ้ะปีที่แล้วไม่เป็นเลยจ้ะ คิดว่ากินแบบของร้อนๆแบบเนี้ย มีหลายคน หนีจากยายไหมไปแล้วจ้ะ <laughs> ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้นะมีคนดูไม่จบคลิป ไม่เป็นไรจ้ะ แค่แวะเข้ามาทักทาย ยายไหมก็ซื่นใจแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูจบไม่จบไม่เป็นไร รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรักมากยิ่งขึ้น ยิ้มหน่อยไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ ยิ้มแล้ว อืมเข่าบกหรอ วิอะไร อะไรอยู่ข้างใน ยิ้มแล้วจ้ะ ข้าวเนี่ยแต่ก่อนอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้เกือบหมดละ เกือบหมดแล้วพะนะ เหลือตั้งเต็มกล่องไปแล้วนะคะ ยายไหมไปทำงานต่อก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า กินปลาแดก <laughs> กินปลาแดกติดมือ